สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนิด แรงงานไทยในแคนาดานะคะ ก็ ทุกคนก็ เป็นไงบ้างคะ ก็วันนี้เนาะวันนี้ก็วันอีกวันหนึ่งของนิดแหละที่มันเป็นวันที่ทำงานนะ พักเที่ยงค่ะ กินอะไร <laughs> กินข้าวต้มนะเพื่อนๆนะ อันนี้มันเป็นข้าวต้มไอ้ product ไทยนะ ไปซื้อมาจากไอ้ร้านเอเชียฮ่องกงมาร์เก็ต อร่อย อร่อยค่ะ พอดีนิดทำเสร็จไปแล้วสองห้องนะคะเพื่อนๆ อันนี้ห้องสุดท้ายแล้ว ก็ พักกิน อาหารเที่ยงก่อน นี่แหละอาหารเที่ยงของนิด <laughs> ข้าวต้มเพื่อนๆข้าวต้ม อะไรเนี่ยข้าวต้มไส้ อันนี้น่าจะเป็นไส้ถั่วไส้เผือก อร่อย หิวน้ำก็หิว น้ำมันเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งก่อน เนี่ยค่ะ ก็กินอะไรง่ายๆนะตอนเที่ยงนี่จะไม่กินชุดใหญ่แล้วถ้ากินชุดใหญ่จริงจะเป็นตอนเย็น <laughs> ตอนเย็นก็จะเป็นส้มตำนะคะ อยู่ที่เมืองนอกนี่ก็ไม่ทิ้งนะอาหารอีสานทุกอย่างนี่กินทุกอย่างเลยนะคะ หิวน้ำมาก ค่ะเพื่อนๆวันนี้นี่ก็จะขอลาคลิปไปแค่นี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าถ่ายเพิ่มเนี่ยมันจะยาวเกินไป เพราะว่า นี่ก็ทำงานห้องนี้อยู่ประมาณอีกประมาณสักชั่วโมงครึ่งนั่นแหละนะคะ ก็ถึงจะเสร็จ ก็นี่แหละงานนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีอยู่3ห้องนะคะ นี่ก็ทำเสร็จไปแล้ว2ห้อง อันนี้เหลือห้องสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นห้องสวีทนะคะ มี1เตียงนอนนะคะ king bed นะคะ แล้วก็ห้องนั่งเล่น แล้วมีห้องหนึ่งห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะคะ ก็ถามว่า <coughs> ทำงานก็ทำคล้ายๆกันทุกห้องนะคะของนิดจะทำประมาณคล้ายๆกันทุกห้อง แต่ละห้องก็แล้วแต่เจ้าของบ้านด้วยว่าเจ้าของบ้านต้องการแบบไหนเนาะเราก็ตามใจเขาหน่อย <laughs> เป็นนายจ้างเนาะ ค่ะ ก็มีคำถามมาจากคนเพื่อนๆทางบ้านนะคะ ก็ถามว่า นิด จะมาทำงานต่างประเทศเนี่ยจะมายังไงนะคะ ก็นิดก็ นิด ถ้าคนจะมาจริงๆเนี่ยก็ต้องหางานในเว็บไซต์นะคะ ก็หางานลองกรอกใบสมัครในเว็บไซต์ดูนะคะ ถ้าเขาสนใจเขาก็จะติดต่อไปอยู่ที่ว่าเรามีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยภาษาอังกฤษนะเพื่อนๆนะถ้ามาทำงานต่างชาติหรือมาทำงานเมืองฝรั่งอย่างเงี้ยเราต้องได้ภาษาอังกฤษบ้างนะคะ คือสื่อสารกับคนต่างชาติได้บ้างนะคะ ก็นั่นแหละนะคะคือสำคัญเลยคือเรื่องภาษานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะไปสื่อสารกับเขาได้ อย่างเช่นเจ้าของบ้านอย่างเงี้ยเขา ถ้าเราต้องการคุยงานกับเขาอย่างเงี้ยถ้าเราคุยไม่เป็น มันก็ไม่มีประโยชน์นะคะ ถามว่า นิดสามารถเอาคนมาทำงานได้ไหม ถ้านิดตั้งเป็นบริษัทนะคะนิดก็สามารถที่จะเอาคนมาทำงานได้1-2คนนะคะ จากบ้านเรานะเอามาที่นี่1-2คน นั่นแหละค่ะก็แต่ว่าตอนนี้คือนิดไม่สามารถที่จะเอามาได้เพราะว่านิดไม่ได้ตั้งเป็นบริษัทนะคะเพราะว่าถ้าเราตั้งเป็นบริษัทเนี่ยมันจะวุ่นวายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะได้เสียนู่นเสียนี่เสียนั่นก็คือเหมือนกับว่าเสียค่า insurance ค่าประกันให้เด็กๆที่มาทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันหลายอย่างเพื่อนนะนี่ก็ทำไปแค่ว่าทำไปถ้าเผื่อมี เพราะว่าทำงานตรงนี้มันจะมีเวลาไปรับไปส่งลูกที่โรงเรียนเนาะแล้วก็ <coughs> มันดีอย่างนะคะที่มีเวลาไปรับไปส่งลูกนะคะ ถ้าเพื่อนที่อยากมาทำงานจริงๆแล้วก็ อย่างแรกเลยเนี่ยภาษาอังกฤษนะคะภาษาอังกฤษต้องได้บ้างนะคะแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วคุณลองไปหาในเว็บไซต์นะคะงานต่างชาติเป็นพวกงานโรงแรมก็ได้นะคะอย่างเช่นคุณมีคุณสมบัติยังไงอย่าง เคยทำมาfront desk อะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถที่ไปสมัคร ในจุดนั้นได้หรือว่า คุณไม่เคยทำงานมาก่อนหรือว่าคุณไม่เคยผ่านงานโรงแรมมาเลยอย่างเงี้ย มันก็จะมี คือเขาก็จะ คิดก่อนนะคะว่าคุณมาแล้วคุณสามารถที่จะทำงานได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ คือที่สำคัญเลยเนี่ยเรื่องภาษานะคะถ้าภาษาได้นะคุณก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้สูงนะคะเรื่องงานที่นี่นะคะ อีกอย่างที่นี่นะคะเขาช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ โรคระบาดนะคะคือโควิดนะคะโควิด-19 อีกอย่างมันไม่ค่อยมีงานนะคะก็จะ ที่สำคัญเลยเนี่ยที่เนี่ย มันหางานยากนะคะช่วงนี้นะคะคือ แรงงานต่างชาติเนี่ยเขาส่งกลับ นะคะถ้าหมดสัญญาปุ๊บเขาส่งกลับเลยเพราะว่ามันไม่มีงานให้ทำนะคะช่วงนี้นะคะถ้าอย่างนิดเนี่ยนิดมีงานเรื่อยๆเพราะว่านิดทำเป็นself employee นะคะนิดสามารถรับงานเองทำงานเอง คือมันก็ดีอย่างเนาะมันก็ดีอย่าง <coughs> ขออนุญาตนะ ขอโทษ นั่นแหละคือนิดแบบทำงานเป็น self employee แล้วก็นิดรับงานเองทำงานเองคืองานของนิดมันขึ้นอยู่กับตัวนิดเองเนาะคือเรา ของนิดจะดีอย่างนี้แหละเพราะว่า ถ้าเรารับอยากได้งานเยอะเราก็รับงานเยอะถ้าอยากได้เราไม่อยากได้งานเราก็ไม่ต้องรับงานนะคะ แต่อย่างนี้นะนิดมีลูกค้าประจำนะคะลูกค้าประจำคือนิดจะทำให้เขาอยู่แล้วนะคะสองสามเจ้าสี่เจ้าคือหลายเจ้าเลย <laughs> ประมาณ5 6 7เจ้านั่นแหละแต่ว่า บางเจ้าเขาก็จะมีประมาณ4 5 6ห้องอะไรประมาณนี้นะคะอีกบางเจ้าเขาจะมีอยู่ประมาณที่นิดทำให้ก็จะประมาณ เจ้าเนี้ยเจ้าห้องเนี้ยเขาจะมี6ห้องนะคะอีกเจ้าหนึ่ง เขาจะมีอยู่3ห้องนะคะ และอีกเจ้าหนึ่งเขาจะมีอยู่2ห้อง แล้วก็นี่ก็แบ่งเพื่อนไปด้วยนะคะ แบ่งเพื่อนไปด้วยสองคนลูกค้าสองคนนะคะ ก็แบ่งกันทำนะคะ เพราะว่านิดทำคนเดียวมันไม่ทันนะคะ ตามจริงนี่ก็อยากเอาเพื่อนๆนะ ถ้านิดเอาคนมาทำงานได้นะนิดเอามาแล้วนะคะ เพราะว่างานนิดมันเยอะนะคะ งานเยอะมาก แล้วก็ทำไม่ทัน <laughs> เนี่ย summer เนี่ยนะคะสำคัญเลย summer เนี่ย ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ใจนี้นะนิดอยากจะเอาเพื่อนๆนะคะ เอาคนที่บ้านมาทำงานด้วยนะ จริงๆแล้วนะคะ เพราะว่านิดอะ <coughs> นิดอะอยากได้งานเยอะๆ แต่ว่าเราอีกอย่างหนึ่งเราก็คิดว่า เอ๊ะ ถ้าเรารับเด็กมาทำงานเนี่ย เขาจะทำงานให้เราดีแค่ไหน เขาจะทำงานเต็มที่กับงานเราไหมนะคะ นิดคิดอย่างนี้นะคะ เพราะว่างานนิดน่ะมันขึ้นอยู่กับตัวนิดเลย ถ้านิดทำดีเนี่ย คืองานก็จะเข้ามาเยอะ แต่ถ้าทำงานไม่ดีหรือทำงานบกพร่องเยอะอย่างเงี้ยเขาก็จะคิดเนาะเจ้าของบ้านเขาก็จะมีคอมเมนต์มาอะไรอย่างเงี้ยมันก็นิดไม่ค่อยอยากให้มันมีคอมเมนต์ในทางที่ไม่ดีสำหรับตัวนิดนะ แต่ว่านิดก็ไม่ค่อยได้คอมเมนต์อันจำพวกนั้นนะคะจะคอมเมนต์แบบไม่ดีเนี่ยนิดจะไม่ค่อยได้นะคะ ส่วนมากก็จะมีชมบ้างนะคะ แต่ว่าคอมเมนต์แบบไม่ดีเนี่ยก็จะมีมานิดๆหน่อยๆนะคะ มันไม่ได้แบบเยอะอะไรประมาณนี้ <coughs> ค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ ก็เนาะสู้ๆกันต่อไปนะ ใครที่ยังไม่มีงานทำก็ลองหางานดูในเว็บไซต์ ถ้าคนที่ไปเก่งภาษาอังกฤษแล้วนะคะ ก็หางานในเว็บไซต์นะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษก็ลองหางานแถวๆเพื่อนบ้านดูอะข้างๆแบบเมืองที่อยู่ใกล้ๆเมืองเราอะอย่างสิงคโปร์มาเลเซียหรือจะเป็นKorea พวกเนี้ยนะเห็นคนไทยไปทำเยอะเนาะก็ลองไปสมัครดูนะ เพราะว่ามันมีแหล่งสมัครอยู่นะแหล่งให้สมัครเพื่อที่จะไปทำงานเมืองนอกเนี่ยนะคะ แต่ว่ามันคงไม่มีประเทศแคนาดาเพราะมันไกลเกินนะส่วนมากก็จะเป็นแบบแถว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 เอเชียเรานะคะค่ะ วันนี้นี่ก็จะขอจบคลิปเลยไปแค่นี้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้นิดด้วยนะคะ ถ้าใครที่เข้ามารับชมนะคะ